ส่งงานซ่อมครับวันนี้ครับเป็นหัวเครื่อง โรบินนะครับตัวนี้ลูกค้าส่งมาจาก อำเภอฝางนะครับ อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ คุณสำอางมีธรรมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาไม่ได้ใช้งานสองปีนะครับผมใส่ กองตรงรุ่นไปให้นะครับลูกค้าใส่ของ ที สองร้อยมานะครับตัวนี้ทำการยกเครื่องใหม่นะครับเปลี่ยนเสื้อสูบลูกสูบแหวน คาบูเปลี่ยนให้ใหม่ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับพร้อมใช้งานชุดแฮนด์คันเร่งหนึ่งคู่นะครับ ใส่เข้าไปตัวนี้ใส่กันคลัตช์ดีดนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับ จะทำการจัดส่งให้ลูกค้านะครับ เดินเบาได้ดีนะครับลูกค้าไปถึงยึดน็อตสี่ตัวใช้งานได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับผสมออโต้ลูปให้ถูกต้องตามอัตราส่วนนะครับจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องนะครับ ตัวนี้ยกเครื่องใหม่ใส่เสื้อสูบลูกสูบแหวนใหม่นะครับ แนะนำให้ลูกค้าผสม ให้เยอะขึ้นกว่าปกติ นะครับผสมไปสัก หนึ่งเดือนนะครับใช้ไปสักหนึ่งเดือนแล้วค่อยผ่อน ตัวออโต้ลูป ให้มันบางลงนะครับ อย่างปกติเราผสมสองฝาเราใส่ เพิ่มเข้าไปอีกสักครึ่งฝานะครับเป็นสองฝาครึ่งนะครับใช้ไปสัก สองเดือน หนึ่งเดือนนะครับให้ลูกค้า ลดปริมาณออโต้ลูปลงเป็นปกติเป็นสองฝาปกตินะครับเพราะลูกสูบใหม่ run-in ยังไม่พ้นนะครับเรา จะเป็นต้องผสมให้หนาขึ้นหน่อยให้มีควันเยอะหน่อยนะครับจะช่วยยืดอายุการใช้งานของ ของเสื้อสูบนะครับรวมทั้งลูกสูบด้วยนะครับตามนี้นะครับเดินเบาได้ดีนะครับจะทำการจัดส่งให้ลูกค้านะครับค่าใช้จ่ายนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เมื่อกี้ได้คุยกับลูกค้าไปแล้วนะครับอ่าลืมไปขาตั้งผมใส่ให้ไปลูกค้าหักหมดเลยนะครับ นะครับฝาถังน้ำมันก็ใส่ให้ไปใหม่นะครับลองเร่งดู น้ำมันใกล้จะหมดแล้วผมใส่ไปนิดเดียวนะครับเพื่อลองนะครับตามนี้นะครับคุณสำอางมีธรรมนะครับรอรับสินค้าได้เลยนะครับสวัสดีครับ